รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ร่วมเดินทางตามหลักกิโลโดย ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน
น้ำฟักข้าวนี่จริงๆประโยชน์มันไม่อยู่ที่น้ำฟักข้าวมันอยู่ที่ตัวฟักข้าวเอง นะครับตัวฟักข้าวเองเนี่ยคือมันมีสารที่อาจารย์เขาวิเคราะห์นะครับ ที่ที่ในงานวิจัยเขาเรียกว่ากลุ่มสารเบต้าแคโรทีน และอีกตัวหนึ่งคือที่สำคัญในฟักข้าวคือเขาเรียกว่าไลโคพีน ตัวไลโคพีนนี่เองที่มันเป็นพระเอกในฟักข้าว มันช่วยในเรื่องของพวกสายตานะครับสายตาทำให้สายตามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับในเรื่องของผิวหนัง ที่ทำให้ผิวหนังรอยเหี่ยวย่นเนี่ยลดลงนะครับงั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะทานกินให้เป็นอาหารประจำทุกวันมันก็จะช่วยบรรเทา โรคพวกนี้ไปได้
จากพืชผล ที่ใกล้สูญพันธุ์กลายเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ก้าวไกลสู่อินเตอร์ น้ำฟักข้าวออก้าครับ คุณผู้ชมครับ อาจารย์รัตนพงศ์นะครับ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอาจารย์น้อยนะครับ ได้ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ โดยการลาออกจากงาน และตกงานอยู่ในช่วงหนึ่ง หลังจากที่อาจารย์น้อยตกงานนะครับ ก็หาแนวคิดที่จะมาสร้างธุรกิจที่เกิดขึ้นให้กับตัวเอง ได้ไปเห็นผลฟักข้าวนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ก็เลยไปปรึกษาอาจารย์ที่เป็นนักวิจัยร่วมกันคิดค้นวิจัยเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำฟักข้าว อาจารย์น้อยก็เลยมีแนวความคิดที่จะผลิตน้ำฟักข้าวขึ้นมา เพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้บริโภคได้บริโภค น้ำฟักข้าวที่เกิดประโยชน์เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามครับ อาจารย์น้อยนั้นมีแนวคิดและปรัชญาในการดำเนินธุรกิจในการทำธุรกิจแบบชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
เนื่องจากว่าเราลาออกงานมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีงานทำตกงาน ในช่วงนั้นเนี่ย ผมก็มีโอกาสเหมือนว่าได้รู้จักอาจารย์อยู่หลายท่านที่ที่มหาวิทยาลัยแล้วเราก็พูดคุยกันแล้วก็ไปที่ห้องแลบ ได้ไปเจอโปสเตอร์หนึ่งที่เป็นงานวิจัยในเรื่องของฟักข้าว แล้วเราก็พบว่าตัวฟักข้าวเนี่ยมันเป็นพืชพื้นบ้าน นะครับที่มีประโยชน์นะครับแต่ว่ามันเองเนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์ อาจารย์ก็เลยมีแนวคิดว่าทำไงเราจะรักษาพันธุ์พืชพื้นบ้านชนิดนี้เอาไว้ได้ ผมก็เลยพอดีกับที่ผมช่วงตกงานเป็นจุดประกายที่ทำให้เราคิดว่าเราจะต้องเอาละทำฟักข้าวยังไงก็ได้ที่ไม่ให้มันสูญพันธุ์ มันก็คุยกับอาจารย์อาจารย์ก็เลยมองว่า ง่ายที่สุดก็คือทำยังไงให้มันขายได้ ทำให้มันขายได้มันก็คือเป็นการรักษาพันธุ์พืชพื้นบ้าน ผมก็ไปสืบสืบเสาะหาค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะรู้จักฟักข้าวมากขึ้น แล้วก็ไปได้เมล็ดมาจากที่บองตี้นะครับที่เมืองกาญจนบุรี ก็มีอาจารย์ อาจารย์ที่มอเกษตรนะครับท่านก็สงสารกรุณาก็เลย พาทำน้ำฟักข้าว ช่วงหนึ่งท่านก็ให้สูตรมาทำ ตั้งเริ่มจากจุดนั้นดร.เพ็ญพิมลให้มา ผมก็มาทำแต่ก็ยังยังไม่ไม่โอเคนะ หลังจากอาจารย์ให้สูตรมาแล้วเนี่ยเราก็มาลองทำแล้วเราก็ปรับปรับอีกหลายรอบนะครับทำแล้วก็เททิ้งก็มีเททิ้งตลอดหลายสิบยี่สิบรอบอ่ะกว่าจะสำเร็จ นะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็เก็บข้อมูลพอกินได้แล้วเนี่ย ก็เริ่มผลิตที่เป็นขวดพลาสติก เอ่อเราเอาไปขายนี่ผมก็ต้องเริ่มไปขายเองนะผมก็ไปขายตลาดคือแรกๆผมจะไปฝากให้เขาขายเขาก็ขายไม่ไม่กล้าขายเพราะเขาไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่า ผมต้องไปขายเอง หลังจากที่ไปขายเองแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันขายได้ มันขายได้แล้วคนที่ตลาดเขาก็เห็นว่าขายได้แล้ว ทีนี้เขาก็รับไปขายต่อไอ้เราก็ส่งอย่างเดียว จากการที่เราไปขาย ทีนี้เราก็เปลี่ยนจากเราไปขายแล้วก็มาส่งมาทำแล้วก็ไปส่งเขา
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับอาจารย์น้อยถึงแนวคิดในการผลิตน้ำฟักข้าวขึ้นมาว่าต้องการที่จะให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและคนที่ดื่มกินมากน้อยแค่ไหนรวมทั้งไปดูถึงผลสำเร็จจากการที่ทำวิจัยเรื่องน้ำฟักข้าวและผลิตน้ำฟักข้าวออกมาจนกระทั่งโกอินเตอร์ครับ
นี่เป็นเครื่องเครื่องที่ผลิตนะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่สำหรับฆ่าเชื้อ
อ๋อฆ่าเชื้อ
แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยแบบง่ายๆธรรมดาเลยนะครับ
อ๋อช่วงแรกๆก็คือใช้เครื่องนี้ในการฆ่าเชื้อ
ใช่ฆ่าเชื้อก็เหมือนหม้อต้มเหมือนหม้อต้มแกงที่บ้านเรานั่นแหละครับพอต้มเสร็จเราก็ไปกรอง
ฆ่าเชื้อน้ำฟักข้าว ครับ อืม เอาไปกรองต้มไปเสร็จแล้วก็มากรอง
มีเครื่องกรอง ครับกรองตัวนี้เป็นตัวกรอง
อืม
นะนี่เป็นตัวกรอง
ตอนนี้ช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำก็ทำจากตรงจุดนี้มาเนาะ
เออ ครับเสร็จแล้วก็จะไปตรงนั้นจะเป็นถังบรรจุ
อ๋อถังบรรจุ
นะที่จะใช้บรรจุใช้ก๊อกตัวนู้นก๊อกบรรจุนะครับ
อ๋อแล้วก็บรรจุออกเป็นขวดที่นู่นเลย
ใช่ใช่แล้วก็ส่งออกไป
อืม
ครับก็จะเป็นแบบสุขลักษณะในการผลิตอาหารนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นลายการผลิตเล็กๆเป็นครอบครัวเล็กๆเลยใช่ครอบครัวเล็กๆใช่เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกคือผมต้องการทำงานที่บ้าน
อืม อ๋อนี่เป็นแบบครอบครัวเล็กๆ <laughs> ครอบครัวเล็กๆทำในครอบครัวแรกๆมีใครครับมีอาจารย์มี ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือผมต้องการเลี้ยงลูกไปไหนไกลไม่ได้
อ๋อ
จนกว่าเขาจะโต
อ๋อ
นะครับเพราะเนี่ยที่ง่ายที่สุดคือยกที่ทำงานมาไว้ที่บ้าน
อืม
ก็คือเรามีงานที่บ้านทำ
อืม
นะครับเป็นครอบครัวเล็กๆสำหรับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของเรา
อืม
ก็คือก่อนที่ผมทำตรงนี้คือแรกๆเลยผมก็ใช้แนวคิดของในหลวงเพราะว่าช่วงหนึ่งผมมีโอกาสไปเรียนต่อปริญญาโทนะด้านสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา
อืม
ผมก็มีได้ศึกษาแนวคิดของในหลวงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีใหม่
อืม
นะครับของในหลวงเพื่อเพื่อลดลดความเสี่ยง
ครับ
ทฤษฎีใหม่คือเป็นทฤษฎีสำหรับลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ
อืม
แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นหลักการแนวทางนำมาปฏิบัติ
ครับ
ให้เกิดผล เป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเหตุผลเศรษฐกิจพอเพียงคือว่า หนึ่งต้องมีเหตุผล
ครับ
คำว่ามีเหตุผลคือสามารถเกิดขึ้นได้จริง
อืม
ใช่ไหมครับ
ทำได้จริงเกิดขึ้นได้จริงครับ
ทำได้จริง นะครับคือเหตุผลสมเหตุสมผล
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำแบบขยัดใหญ่โตมาก
จนเกินตัว
หรือทำเล็กจนไม่ทำอะไรไม่ได้เราทำพอประมาณนั่นคือเหตุผลของเศรษฐกิจพอเพียงคือคือพอประมาณ
อืม
นะพอประมาณใช่ไหมฮะแล้วก็มีมีเหตุผลใช่ไหมครับ
อืม
นะเพราะเนี่ย
แล้วก็นำตรงนั้นมาประยุกต์ใช้ที่
มาประยุกต์ใช้นะครับครับลูกไม่ออกเยอะ
อืม ก็เลยมีบางส่วนที่ที่เก็บไว้สำหรับนี่จะไปทำวิจัยไหมอาจารย์ครับ
ใช่ วิจัยในเรื่องสกัดไลโคปีนโดยใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้า
อ๋อ
นะครับจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่เรากำลังพัฒนา
อ๋อ ครับ
คิดว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของการสกัดไลโคปีนออกมา
ครับจริงๆถามจริงครับแรกๆที่อาจารย์เห็นที่อยู่กับตอนอาจารย์บอกว่าเป็นชาวบ้านเป็นคนพื้นบ้านพื้นเพเนี่ยอาจารย์เห็นลูกอย่างนี้ขึ้นมา
จากฟักข้าว
ที่สวนเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันกินได้เหรอครับอาจารย์
เอ่อถ้าคนไม่รู้จักเขากินไม่ได้แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เขากินได้คือคือกระรอก
อ่าฮะ อ๋อกระรอก
กระรอกกระแต
อ๋อกระรอกกิน
นะครับ เขาเรียกว่าฟักข้าวเขาเรียกว่าผลไม้จากสวรรค์ ที่ฝรั่งเขาเรียก
อืม
fruit from heaven
ครับ
เอ่อเป็นผลไม้เพื่อสรรพสัตว์หรือสรรพสิ่งบนพื้นโลก
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรารู้ทีหลังกระรอก
อ่าฮะ
กระรอกเขากินเขาฉลาดตอนที่ในสวนเราเขาจะเจาะเจาะเฉพาะตรงนี้กินแล้วเขาก็กินเฉพาะข้างในแล้วคายเม็ดทิ้งเลี่ยมนะ
อ๋อ อ๋อครับ
สุดยอดแล้วเขาเลือกกิน
อืม
ตัวที่มีประโยชน์จริงๆ
อืม
กระรอกรู้จักแต่คนยังไม่รู้จัก
อืม
<laughs> เนี่ย
โอ้โห
กระรอกเขากินก็เพราะอยู่ในป่ากระรอกจะเป็นเขาจะพอเหลืองๆเนี้ยเขาจะกินละ
ครับอ๋อนี่
อืม
ลูกหนึ่งเนี่ยเราได้สักประมาณสักกี่ขวดครับอาจารย์ครับ
เอ่อขึ้นอยู่ขนาดนะครับเพราะน่ะลูกหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำหนักเยอะก็ได้หลายขวดถ้าน้ำหนักน้อยก็ได้น้อยขวด
อ๋อ
นะครับ โดยที่ว่าเวลาเราผลิตเนี่ยเราจะไม่ได้ผลิตตามลูกเราจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนัก
ครับ
ตามตามสูตรการผลิตนะครับเพื่อให้ได้สูตรมาตรฐาน
เห็นบอกว่ามันช่วงแรกๆมันเหมือนกับผลไม้ที่จะสูญพันธุ์เลยใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ใช่
สูญพันธุ์เลยแล้วอาจารย์คิดยังไงครับถึงเอาแนวความคิดตรงนั้นมาจับแล้วก็มา
มันจะสูญพันธุ์
สกัดขึ้นมาให้เป็นน้ำ
เอ่อที่มันเป็นผลไม้จะสูญพันธุ์หนึ่ง
ฟักข้าว
คุยกับอาจารย์วิเชษฐ์
ครับ
ท่านบอกว่าเราต้องการรักษาพืชพันธุ์พื้นบ้าน
อืม
ที่มันเป็นเขาเรียกว่าชีเอ่อเป็นแหล่งชีวมวล
ครับ
คือคือเป็นพืชพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยเราต้องรักษาเอาไว้มันเหมือนกับมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายาย
อ๋อตั้งแต่บรรพบุรุษเราอืม
เราน่าเสียดายอย่างยิ่งถ้าปล่อยให้มันสูญพันธุ์โดยโดยที่เราไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์หรือไม่ได้สืบทอดเจตนารมณ์ให้คนรุ่นอื่นให้คนรุ่นต่อไปได้รู้จัก
อืม
นะครับ
แต่ตอนนี้เรามีโรงงานเลยใช่ไหมครับอาจารย์
มีโรงงานแล้วครับ
ครับมีโรงงานที่ไหนที่ไหนครับโรงงาน
ที่ปทุมธานี
อ๋อที่ปทุมธานี
นะครับเป็นโรงงานค่อนข้างใหญ่
อ๋อแล้วก็ อ๋อโรงงานใหญ่แล้วก็
ครับ กำลังการผลิตเดือนหนึ่งก็ได้มากกว่าสิบตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือน นะครับ
สิบตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือน
ครับ
ครับโอ้โห
นะ
ขนาดนั้นแล้วแล้วกี่ขวดครับที่เราต้องผลิตออกมาเนี่ย
คอนเทนเนอร์หนึ่งประมาณ
ประมาณยอด
สี่หมื่น ขวดสิบตู้ก็
สี่
สิบตู้ก็ประมาณ สี่แสน ขวดต่อเดือน
โอ้
นะครับ
จากจุดเล็กๆที่เราทำ
สี่สิบขวด
สี่สิบขวดตอนนี้มัน
ใช่จากสี่สิบขวด
ตอนนี้ตกวันหนึ่งเนี่ย
ประมาณถ้าถ้าสิบคอนเทนเนอร์ก็สี่แสนขวด
สี่แสนขวดโอ้โหจากสี่สิบขวดเป็นสี่แสนขวดโอ้โหมันใหญ่โตมาได้ขนาด
ต่อเดือน ครับ นั่นคือ คือเราไม่ได้คิดว่าอยากจะให้มันโตขนาดนี้อย่างที่บอกเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ไม่ใช่ทำเล็ก
อืม
หรือไม่ใช่ทำใหญ่
ครับ
มันอยู่ที่ความพอดี
อืมค่อย
มีเหตุผลคือการมีเหตุผลคือพอประมาณ
ๆครับ
สามารถสามารถส่งสามารถปฏิบัติได้อะนะครับคือการมีเหตุผลนะมีพอประมาณ
ครับ
พึ่งตนเองได้การพึ่งตนเองได้คือตัวเราเองต้องมีเขาเรียกว่าต้องมี
ครับ
นวัตกรรมคือมีมีความรู้องค์ความรู้
ครับ
ส่วนตัวเราก็คือผมได้ศึกษาฟักข้าวมา ค่อนข้างที่จะพอสมควรเนื่องจากเราคลุกคลีตั้งแต่เริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มไม่รู้จักฟักข้าว
ครับ
เพราะเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากจะมีเหตุผลพอประมาณต้องมีความรู้ด้วยมีองค์ความรู้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
นอกจากมีองค์ความรู้แล้วต้องมีอีกก็คือต้องมีคุณธรรม
โอ้อาจารย์นี่สุดยอดจริง
ต้องมีคุณธรรมด้วย
อ๋อการทำธุรกิจต้องมีคุณธรรมมาด้วย
ใช่ใช่
คือคนที่บริโภคต้องได้ประโยชน์
ใช่ใช่
แล้วก็เกิดประโยชน์กับคนบริโภค
ใช่
อาจารย์ผมชอบใจอาจารย์มากคือแบบยกธุรกิจมาไว้ที่บ้าน แล้วก็นี่คือคือส่วนหนึ่งของการยกธุรกิจมาไว้ที่บ้านใช่ไหมครับ ก็คือนี่คือบริษัทของ อาหารอายุรวัฒน์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ คือยังไงครับอาจารย์ยกบริษัทมาไว้ที่บ้าน
ก็ เนี่ยจากเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สู่ออฟฟิศที่เพียงพอ
อ๋อ นี่คือออฟฟิศ
<laughs> ก็ ครับ
ออฟฟิศของของน้ำฟักข้าวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อยู่ตรงนี้
แต่ครับแต่ก่อนมันเป็นร้านขายบะหมี่ผมเองแหละ
อ๋อ
ที่ทำบะหมี่
ก็จากทำบะหมี่ก็ปรับรูปแบบ
ก็ปรับรูปแบบเป็น
ง่าย
ง่ายๆก็กั้นให้เป็นห้องซะก็มีรูปฟักข้าวแล้ว
ๆอืม อ่ะครับ
อ่ะ
ครับอาจารย์และนี่ก็คือออฟฟิศของอาจารย์ใช่ไหมครับ เป็นออฟฟิศแบบพอเพียง
อ่าแบบพอเพียงเล็กๆครับ
โอ้เล็กๆ แต่ว่ากระทัดรัดน่ารักนะครับ
ฮะ
และทั้งหมดนี้คือความสำเร็จส่วนหนึ่งของ
ครับ
น้ำฟักข้าวที่อาจารย์ได้มาครับ มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ ก็มี นะครับที่แรกเราทำก็คือจริงๆมันเป็นขวดพลาสติกนะ
อ่าฮะ ครับอ๋อช่วงแรกคือทำเราทำขวดพลาสติก
เป็นขวดพลาสติกเล็กๆนะครับ
ครับ อืม
อ่านี่ขวดพลาสติกเล็กๆอย่างนี้
แรกๆที่เริ่มทำคือจากขวดพลาสติกที่เราทำแบบนี้
ใช่เป็น ใช่ที่ขายได้สิบห้าวันที่อายุได้สิบห้าวันผมไปขายเองที่ตลาดสด
อืม อืม
นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อแก๊ก
อืม
คิว เท็น คือมันก็ก็คือแก๊กก็คือฟักข้าว คิว เท็น มันมีโค คิว เท็น แล้วก็เลยตัดมาใส่
อ๋อ ก็เลยตั้งชื่อว่าแก๊ส
<laughs> เป็นแก๊กคิว เท็น
คิว เท็นคิว
เป็นชื่อทางการค้านะครับ
เท็น อื ม
เป็นน้ำฟักข้าวขวดแรกที่ที่ทำ
อืมในทางในช่วงแรกๆที่ทำคือขวดแบบนี้
นะครับ จริงๆเออ
รูปแบบออกมาแบบนี้เป็นรูปแบบนี้เลยแล้วก็
ครับ ครับ จริงพัฒนามันมีก่อนหน้านี้อีกนะมันจะเป็นขวดสี่เหลี่ยม
ครับ
เล็กๆที่ไม่มีเงินแล้วเราก็ใช้สลากติดครึ่งอัน
อืม ครับ
ไม่มีตังค์แล้วก็สลากติดพออีก
อืม
step นี้เป็นที่สามแล้วก็เป็นขวดนี้แต่ครับ
อ๋อค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่
ครับก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกว่าแบบพอเพียง
จะเป็นขวดพลาสติก อ่าแบบ
ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแบบพอเพียง
ใช่ก็คือพอประมาณที่เราทำได้เป็นรูปธรรม
ครับ
นะครับเราเราเริ่มเป็นรูปธรรม
จนกระทั่งมาสู่จุดนี้
ก็จะเป็นแบบประเภทประเภทขวดแบบนี้นะครับขวดแก้วที่อายุเก็บได้หนึ่งปี
อืม อืมเอ๊ะถามอาจารย์ครับ
นะครับ
ทำไมถึงชื่อว่าออก้าครับอาจารย์ครับ
ที่ชื่อออก้าคือจริงๆเนี่ยมันเป็นภาษาไทยเขาเรียกเป็นคำเป็นนะออก้ามันมาจากคำผู้หญิงที่เขาเขา
ครับเป็น
ตกลงว่าใช่อะ
ครับ
ก็คืออ๋อค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ๋อค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วอีกอย่างนึงก็คือออก้าเป็นคำคำตัดคำมาจากคำว่าออร์แกนิก
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเราจะเน้นไปทางด้านเป็นพืชพันธุ์ที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะครับในอนาคตเราจะเป็น
อืม ที่ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็เป็นออร์แกนิก
อืมครับ อื
นะครับแล้วเราก็สวนฟักข้าวเราก็จะได้เป็น
ม
organic certificate
ครับอืม
นะครับก็เลยก็เลยตัดคำว่า ไอ เอ็น ซี ออกก็เลยก็เลยเขียนแค่ออก้า
อืม ออก้าอืมก็เลยที่มาออก้าโอ้โหนี่พันธุ์ที่
นะฮะ N N I C
รูปแบบออกมาสวยงามนะครับอาจารย์ออกแบบเองหรือว่าให้อ่าทางทีมงานช่วยกันออกแบบ
นะฮะ เราเราออกแบบเอง ครับออกแบบเองนะครับตรงนี้
ออกออกแบบเองเลยนะครับอาจารย์
ใช่ตรงนี้ตรงนี้เองก็เหมือนกันนะตรงนี้เนี่ย กล่องนึงเนี่ยนะครับมันมีสองรสชาตินะ
อืม
เพื่อประหยัดบรรจุภัณฑ์
อืมฮึ
นะฝั่งนี้จะเป็นเป็นสูตรน้ำฟักข้าวสูตร normal คือสูตรรสชาติปกติ
อ๋อทั่วๆไปใช่ไหมครับ
นะครับ และอีกอีกฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่แบบไม่เติมน้ำตาลเป็นรสหวานน้อยหน่อยไม่ไม่มีน้ำตาล
อ๋ออ๋ออาจจะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นไม่เป็นเบาหวานไม่อยากจะกินน้ำตาลอืม
นะครับ แต่ เป็นเบาหวานเป็นเบาหวานกินได้ใช่ ก็คือกล่องนึงเนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองแบบมีแบบนี้กับแบบนี้ภายในกล่องเดียวคือเราทำเพจเดียว
ครับ อืมแต่บรรจุสองแบบรูปแบบไว้ให้แล้วแต่ใครชอบ
ประหยัด ใช่ใช่แล้วก็ติ๊กเอา
อ๋อ
นะครับ นี่เป็นประหยัดประหยัดบรรจุภัณฑ์
อืมอืม
อย่างที่บอกเราทำจากที่เราเราไม่มีตังค์ทุนน้อยเราก็ใช้วิธี
อืม
แบบนี้เอา
อืมเอ่อสับปะรดน้ำมะพร้าวอันนี้คือน้ำมะพร้าว
ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นจั่นมะพร้าวตรงนี้จั่นมะพร้าวนะครับ
อ๋อจันมะพร้าว ที่ทำให้เกิดความหวานใช่ไหม
ใช่ใช่สูตรนี้จะไม่เติมน้ำตาล
อืม อืม
สูตรนี้จะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ
ครับ
ไม่จะเป็นฟักข้าวเองสับปะรดเองอย่างที่เห็นที่เรากำลังปอกใช่ไหมครับแล้วก็น้ำเสาวรสนะครับแล้วก็น้ำจั่นมะพร้าว
ครับอืม อืม ครับ
น้ำเสาวรสน้ำจั่นมะพร้าวก็จะให้ความหวาน
อืมอืม
กับน้ำสับปะรด
อืม
เสาวรสจะให้ความเปรี้ยว
ครับเออส่วนก็ก็เป็นผลดีสำหรับคนที่กลัวเรื่องความหวาน
ครับ อันนี้มันจะดีตัวนี้ดีตรงที่ว่าเราสามารถรักษาพืชพันธุ์พื้นบ้านคือฟักข้าว
จริงๆแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำตาลเลย ครับ
ช่วยเกษตรกรในเรื่องของสับปะรดและก็เสาวรส
อืมโอ้โห
นะครับแล้วก็รักษาพืชพันธุ์พื้นบ้านคืออาชีพพื้นบ้านอีกหนึ่งอาชีพคืออาชีพปาดตาลอย่างที่บอกเราใช้ตัวน้ำตาลสดจากมะพร้าว
อื ม อืม
เพื่อที่จะรักษาอาชีพพื้นบ้านอีกอันหนึ่งไว้
คนที่ป่าตาลก็ส่ง
ใช่ใช่เพราะทุกวันนี้อาชีพนี้เริ่มจะหายไปแล้ว
น้ำตาลมาที่นี่ ครับ
เราก็จะมี กุศโลบายหนึ่งคือว่า
อืม
เราต้องการรักษาอาชีพพื้นบ้านไว้ด้วยอันหนึ่งนั่นคือเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านให้ให้ลูกหลานได้เห็นว่ามันเคยมีอาชีพนี้อยู่
ครับ
นะครับ
อืม
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
เราจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
เดินทางตามหลักกิโลโดย ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน
ครับแน่นอนครับหัวใจของการทำธุรกิจวิสาหกิจชุมชนก็คือการตลาดนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ขวัญผู้นาคนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดซึ่ง ทำให้วันนี้นะครับ น้ำฟักข้าวประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนคนนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโหพี่ขวัญต้องบอกเลยผมเห็นสินค้าออกมา
ครับผม
มีทั้งความสีทั้งฉุดฉาดสวยงาม มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าส่วนหนึ่งระบบการตลาดที่เราทำที่พี่ขวัญเข้ามาดูพี่ขวัญเข้ามาดูแลยังไงครับ
ก็อย่างนี้ครับในเรื่องของด้านการตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องมาจากผลิตภัณฑ์ที่ดีก่อน
ครับอืม
นะครับตอนแรกเลยเนี่ยตามที่ท่านอาจารย์รัตนพงศ์ได้พูดไปแล้วนะครับเริ่มจากการผลิตได้เป็นขวดพลาสติกนะครับแล้วจนกระทั่งการพัฒนาขึ้นมาสู่เป็นเป็นขวดแก้วอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ
ครับ อื ม ครับ อ่า จากขวดพลาสติกมาเป็นขวดแก้ว
ครับมาเป็นขวดแก้ว
ครับอืม
นะครับมาเป็นขวดแก้ว
อืม
แล้วอาจารย์เองก็มีการออกแบบดีไซน์แบบที่สวยงาม
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าโดนใจต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมาก
เห็นสีแดงโอ้โหแบบ
เห็นสีชูชาติ
สีฉูดฉาดน่าทาน
ครับมันมันเข้ากับ การดีไซน์เข้ากับลูกฟักข้าว
ครับลูกข้าวมีสีแดงสดใสอยู่แล้วใช่ไหมฮะครับ
นะ ครับ ฮะแล้วก็บวกกับคุณค่าที่ที่มันมีอยู่ในนี้นะครับประชาชนที่เขาสนใจเรื่องสุขภาพเขาจะสรรหาซื้อทานแล้วช่องทางช่องทางหนึ่งที่จำหน่ายในเมืองไทยนี้ก็เราจำหน่ายผ่านในเรื่องของการออกบูธ
อืม อืม อืม
นะครับการออกบูธเนี่ย
อืม ครับ
นะครับเราก็จะมีในเรื่องของในส่วนราชการเนี่ยเข้ามา support สนับสนุนอย่างเช่นของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ อ๋อครับ
กรมพัฒนาชุมชนพวกนี้
อ๋อ
ซึ่งทางทาง
เวลามีจัดแฟร์จัดงานเทศกาลต่างๆ ก็จะไปออกบูธ
ครับผมเข้าเข้าไปไปไปแจมด้วยนะครับ
ครับ กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
กระแสตอบรับตัวนี้ดีมาก
อืม
นะครับสำหรับคนกลุ่มระดับกลางถึงระดับบนขึ้นไปเพราะคนที่มีการศึกษาหน่อยหนึ่ง
ครับ อืม
จะเรียนรู้ว่าตัวฟักข้าวเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างมหันต์นะครับ
อืมอืม อืม
ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการต่อต้านมะเร็ง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะ บำรุงสายตาดูแลผิวพรรณ
อืม
นะครับป้องกันมะเร็ง
อืม
นะครับแล้วก็ชะลอความชรา
ครับ
โดยเฉพาะผู้ชายในอายุวัยสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยเรื่องของต่อมอัณฑะ
อืม อืม
นะครับจะช่วยดูแลครับ
อืม
ทานไปแล้วไม่มีสิทธิ์เป็น
ครับ
นะครับมันจะไปช่วยดูแลบำรุงรักษา
อืมเวลานั่งประชุมแล้วเวลานั่งทำงานนานๆแต่ที่จะวิ่งเข้าห้องน้ำบ่อยๆแต่ถ้าเราทานนี้มันจะช่วยเรื่องการ
อ่าใช่ครับผม ใช่ มันจะช่วยเสริมสร้างนะครับ
อืม
ตัวสินค้าของเราก็ไม่ได้มีตัวน้ำฟักข้าวอย่างเดียว
ครับ
แล้วยังมีตัวแคปซูล
อ๋อแคปซูล
นะตัวแคปซูลนี่ทำ spray dry
อืม
ซึ่งเอาจากเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยนะครับเอาไปทำ spray dry แล้วก็มาสกัดทำนะครับสำหรับ
อืม สกัดเป็นแคปซูลออกมา
สำหรับเป็นแคปซูลลงมานะครับหนึ่งกระปุกนี่เป็นหนึ่งร้อยแคปซูล
หนึ่งร้อยแคปซูล
ครับเราขายทางอินเทอร์เน็ตขายทางไปรษณีย์
อืม
นะครับแล้วก็ส่งไป
ก็ส่งอ่าใครสั่งใครใครอยากได้ก็ส่งสั่งทางทางอินเทอร์เน็ตได้เลย
ผู้บริ ก็ก็ ใช่ครับส่งส่งทางไปรษณีย์อันนี้ผลิตไม่ทัน
อ๋อ แล้วเราเราทานสมมติว่าทานครั้งละกี่เม็ดได้ยังไงฮะ
ก็ ถ้าเกิดว่าคนเป็นขึ้นอยู่กับอาการนะครับส่วนใหญ่คนที่เขามีคนคนที่ป้องกันไม่เป็นไรเลยป้องกันเนี่ยก็ทานสองเม็ด
อืมอืม ครับ อ๋อสองเม็ด
ก่อนนอนก็จบแล้วฮะ
อ๋อก่อนนอนทานสองเม็ด
ก็ทานแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นเพราะมันเป็นสกัดกั้นยับยั้งหยุดแต่มันไม่ใช่การรักษาโรค
อืม อืมอืมอืมครับ
นะครับมันสกัดกั้นเป็น
ครับ
เป็นตัวต่อต้าน
อ่ามันก็ป้องกันอืม
นะครับแต่คนที่เป็นนะครับเขาเอาของผมไปทานแล้วเนี่ยมีผลอยู่จากจากวงการแพทย์นะครับ
อืม
ก่อนทานกับหลังทาน
ครับ
นะครับทานเนี่ยเขาจะทานเช้าสองเย็นสอง
อืม
นะครับสองเม็ดมันก็ทุเลาและหยุดชะงักงัน
อ๋อ
นะครับไม่ลุกลามต่อ
อืม
นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเอ่อ จากผลการวิจัยเหมือนกัน
ครับ
นะครับสำหรับผู้คนที่อยากจะรู้จักคุณสมบัติของฟักข้าวเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์เข้าไปดูใน
อืม
Google ไม่ต้องดูยี่ห้อ
อืม
นะครับเข้าไปดูคุณสมบัติของเขา
ครับ อ่า
จะบ่งบอกชัดเจนตามที่ผมพูดเนี่ย
อืม
นะครับอันนี้ก็อยู่ในกำลังการพัฒนาซึ่งเรายังไม่เสร็จนะครับเป็นกาแฟ
อ๋อ
ฟักข้าว
อืม
ซึ่งการคิดค้นตรงนี้
กาแฟฟักข้าว
มัน กาแฟฟักข้าวผสมฟักข้าวครับเป็น้เจ้าแรกของโลกที่ผลิต
อืมโอ อืม
นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีกาแฟที่ผสม ธัญพืชเนี่ยนะครับเช่นผสมถั่งเช่าก็มีแล้ว
ครับ
นะครับผสมโสมก็มีแล้ว
อืม
ตอนนี้ของเราเนี่ยผสมฟักข้าวเพราะว่าเรานี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับฟักข้าวนะครับ
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อได้กับทางบริษัทนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งสำคัญมากครับคือ
อืม
เรานอกจากจะจำหน่ายตัว finished good ตรงนี้
ครับ
ผลิตสำเร็จแล้วก็จำหน่ายออกไปนะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุดิบ
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางบริษัทอาหารอรุวัฒน์เนี่ยเรามีลูกสวนอยู่สองร้อยกว่าไร่
อืม
นะครับที่มาร่วมโครงการมาร่วมโครงการกลุ่มฟักข้าวไทยเนี่ยนะครับ
อ๋อ ลูกสวนคืออยู่ในเครือข่ายเดียวกันใช่ไหมครับที่มาร่วมกัน
ฮะ ครับฮะ ครับกลุ่มกลุ่ม
อ๋อกลุ่มฟักข้าวไทยพัฒนา
ครับได้เคยได้รับรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับตรงเนี้ยนะครับ
อืม สองร้อยกว่าไร่เราทำอะไรร่วมกันบ้างครับ
นะสองร้อยกว่าไร่ ก็คือเขาปลูกแล้วเนี่ยเขาก็มาส่งกับเรา
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็คีบวัตถุดิบตัวนี้เอาเข้าฟรีซไว้ในห้องเย็น
ครับอ๋อ
นะครับมีอยู่ มีอยู่เพียงพอต่อการจัดจำหน่าย
อ๋อเรามีห้องเย็นรองรับสมมติว่าในช่วงเทศกาลที่มันออกล้นตลาดเราก็สามารถเก็บไว้ในห้องฟิตได้
ครับ ครับ คือฟักข้าวเนี่ยมันจะมี high season มี low season
อืม
นะครับอย่างเช่นหน้าร้อนเนี่ยปัจจุบันที่เราคุยกันเนี่ย
ครับหน้าร้อนอ่าหน้าร้อน
มันจะไม่มีผลนะครับอีกฝนตกมามันจะออกผลแล้วก็
อ๋อ ครับ
หกเดือนมันก็จะเก็บผลได้นะครับ
อืม
วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยอยากให้คนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักสรรพคุณของฟักข้าวเนี่ยให้มากขึ้นกว่านี้เพราะว่าตัวสารไลโคปีนที่อยู่ในผลฟักข้าวจากผลการวิจัยเนี่ยนะฮะผลการวิจัยเนี่ยไม่ใช่ว่าวิจัยเฉพาะสถาบันการศึกษาในเมืองไทย
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นผลการวิจัยจากทั่วโลกแล้วก็นักวิจัยระดับ ต้นๆเนี่ยมันมีผลวิจัยตรงกันว่ามันมีไลโคปีนเนี่ยสูงจริงๆแล้วก็ร่างกายเราไม่สามารถผลิตได้
ครับ ครับ อืม
นะครับเราก็อยากให้ ประชาชนเนี่ย
ครับ
คนผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกถึงคุณค่าของมันแล้วก็มาบริโภคตรงนี้กันเพื่อที่จะหนึ่งช่วยเกษตรกรช่วยเศรษฐกิจของเมืองไทย
ครับ ครับ
ช่วยระดับเบื้องล่างให้มันเจริญเติบโตแล้วก็ในเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยผลักดันไปสู่ต่างประเทศเป็นเงินเข้ามาในประเทศไทยด้วย
ครับ
นะครับผมอันนี้คือจริงๆแล้วเราต้องการให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับจากธุรกิจเล็กๆเราก็ค่อยๆขยายไปแต่ด้วย คุณค่าของมันในตัวเองเนี่ยนะครับ เอ่ออยากจะกล่าวถึงคนไทยนะครับ อยากจะให้รู้จักตัวนี้ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็หันมาสนับสนุนของดีๆครับแล้วก็
บางทีของดีๆนะของดีๆคนไทยก็จะได้ทานบ้างไม่ใช่ว่าส่งออกต่างประเทศอย่างเดียวคนไทยต้องให้ต้องดูแลสุขภาพ
ครับผม ครับออเดอร์ที่มีเนี่ยเราเรา เราเสียดายที่ว่าเอ่อมีออเดอร์จากคนต่างประเทศซะมากกว่าคนไทยที่จะออเดอร์ไปนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราปรารถนาและก็ต้องการที่จะให้มัน
อยากจะให้คนเนี่ยหันมากินตัวฟักข้าวให้เป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ นะครับเป็นเป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพที่ทุกคนเนี่ย ต้องกินเป็นประจำเนื่องจากร่างกายเราต้องการเนี่ยสร้างไม่ได้เนี่ยนะครับตัวนี้
ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดซึ่งการมุมานะและความอดทนอาจารย์น้อยนะครับนับเป็นแบบอย่างของเกษตรกรที่มีความอดทนมีความมุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจเล็กๆนั้นให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะการที่อาจารย์น้อยนั้นต้องการที่จะให้ชุมชนที่อาศัยอยู่รอบๆบ้านที่จังหวัดนครปฐมนั้นให้มีรายได้และสร้างรายได้ให้กับชุมชน คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเกษตรกรคนหนึ่งนะครับที่ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาจารย์น้อยนั้นย้ำเสมอครับว่าการทำธุรกิจนั้นต้องทำด้วยความจริงใจและด้วยความเสียสละ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เมืองไทยนั้นนะครับดินดีน้ำดีปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับวันนี้รายการตามหลักกิโลหมดเวลาลงแล้วครับสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ